โอนเงินช่วยเหลือรอบสองเงินสดเข้าบัญชีกลุ่มไหนได้บ้าง ต้องผูกพร้อมเพย์ประกาศก่อนวันที่แปดกันยายนนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ข่าวสารในวันนี้นะคะมาแจ้งข่าวกันนะคะสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือรอบสอง ซึ่งแน่นอนนะคะจะมีการโอนให้ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชี และกลุ่มไหนจะมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้บ้าง หลักเกณฑ์เงื่อนไขต้องผูกพร้อมเพย์นะคะ ก่อนวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกัน ก่อนรับฟังข่าวสารช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามกดกระดิ่งไว้เปิดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งแน่นอนในเดือนกันยายนนี้นะคะ หลายมาตรการเลยทีเดียวทุกท่านห้ามพลาดข่าวสารกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเริ่มให้ลงทะเบียนในวันที่ ห้า กันยายนนี้แล้วนะคะ รวมไปถึงการแจกเงินรอบใหม่ที่ทางรัฐบาลจะแจกให้จะเริ่มในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้ว ซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ต้องคอยติดตามข่าวสารกันไว้เลยทีเดียวค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลนี้พร้อมๆกันค่ะ การโอนเงินช่วยเหลือช่วยเหลือรอบสองนี้ช่วยเหลือใครบ้างนะคะ ซึ่งเงินสดในส่วนตรงนี้เป็นเงินอะไร กลุ่มไหนได้บ้างนะคะ จะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับเงินในส่วนตรงนี้มีการโอนให้แล้วนะคะ ในรอบแรกนะคะ เมื่อวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นเงินของผู้ประกันตนนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นั่นเอง ซึ่งทางรัฐบาลมีการช่วยเหลือล่าสุด ช่วยเหลืออย่างไรนะคะ ก็คือช่วยเหลือค่าส่งเงินสมทบให้เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ และส่งเงินเต็มจำนวนแล้วนะคะ ทางรัฐบาลก็จะจ่ายเงินคืนให้กับทุกท่านนะคะ เงินคืนในส่วนตรงนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับคืนซึ่งโอนเงินเข้าบัญชีของท่านนั่นเองนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ นะคะ ใครที่ไม่ได้รับเงินในรอบแรกนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุจากผูกพร้อมเพย์ไม่ทันนะคะ หรือยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นั่นเองนะคะ ก็เตรียมนะคะ ผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ และรอรับเงินช่วยเหลือในส่วนตรงนี้รอบสองพร้อมกันนะคะ โอนให้ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะ นี่เป็นเงินช่วยเหลือล่าสุดของกลุ่มมาตรา สี่สิบ นะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ ส่วนมาตรการอื่นมาตราอื่นนะคะ ยังไม่มีออกมานะคะ ถ้ามีการช่วยเหลือแบบนี้หรือมีการช่วยเหลืออย่างไรนั้นทางช่องจะมาแจ้งตามลำดับค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ